นี้ก็ต้องมีประกันมีอะไรไหม
ไม่มีประกัน
ไม่มีหรอ
เพราะว่าเราก็เชื่อใจเขา
นี่ฮะ
เขาต้องเชื่อใจเรา
รายการตีท้ายครัวครับ รายการตีท้ายครัวสัมภาษณ์สดดารานะครับนี่ครับ เรานี้เรามาชม นี่ครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้ามีทางเดินขึ้นตรงนี้เนี่ย บนดาดฟ้าเลย เนาะจริงๆเนาะ
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัว
สไตล์ loft สวยมากครับผม
แต่อันนี้ถูกถูกบีบด้วยซ้ายและขวา
เหนื่อยก่อนเหนื่อยก่อน
สุดยอด อากาศมันร้อนไง
ถ้ากลัวโดนทางเดินก็ตรงนี้ใช่ไหม ไปเลี้ยง
ถูกบีบด้วยซ้ายและขวา จะว่าเฉพาะตรงนี้ แล้วห้องไปไหน
เนี่ยหลังคา จริงๆเนี่ยตรงนี้ออกเนี่ย ขึ้นดีเลยที่ได้หลังคา
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัว
ที่ที่ที่กินเบียร์
ไล่ไล่ดูก่อนฝั่งฝั่งนี้ยังไม่ได้ดู
แบบนี้มีช่างหรือออกแบบเอง
ชมพูชมพูด้วย อนาคตอีกสักสองสามปีมันก็จะเป็นชั้นเจ็ดใช่ไหมระดับชั้นเจ็ดใช่ไหมเป็นค่าแรงตามตามของค่าของอะไร
รถ
รู้ที่หลังเลย
ที่จะมองเห็นนี่เขาจะ
ยูทูบเบอร์
ที่จะมองเห็นแล้วเขาจะคิดอะไรไหม เขาจะมีความสำนึก
ทำหน้าที่เจ้าภาพไม่เสร็จ
อย่าถ่ายค่ะอารมณ์เสียค่ะ บ้านเขาล้านห้าแล้วเนี่ย สวยขนาดนี้เนี่ย ของกูที่สองล้านปลาย อย่างกับโลงศพ
จบรายการที่นี้ครับ สวัสดีครับผม